พ่อผายสร้อยสะกลาง เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2473 ปัจจุบันอายุ 83 ปี เกิดที่บ้านเลขที่ 158 หมู่ 4 ตำบลโคกล่าม อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ พ่อผายสร้อยสะกลาง ได้รับยกย่องว่าเป็นปราชญ์ของแผ่นดิน พ่อผายได้จัดทำเกษตรแบบผสมผสานตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพ่อผายได้ขุดคูน้ำล้อมรอบพื้นที่เพื่อใช้ในการทำเกษตร พร้อมกับเลี้ยงปลา ปลูกข้าว ปลูกผัก และผลไม้นานาชนิด ฐานเกษตรประณีต เกษตรประณีตเป็นการทำให้คนลองใช้ความสามารถกับพื้นที่เล็กๆก่อน เมื่อมีความชำนาญแล้ว ก็ขยายไปสู่พื้นที่มากกว่า1 ไร่ เกษตรประณีตนั้นเป็นการเพาะปลูกพืชผักกินหัว เช่น กระชาย ข่า ขมิ้น กระบุก เป็นต้น และได้ปลูกพืชผักสวนครัว เช่น พริก มะเขือ กะเพรา ต้นหอม ใบยี่หร่า แมงลัก ชะอม ถั่วฝักยาว ปลูกผลไม้ เช่น ลำไย ลิ้นจี่ มะม่วง ส้มโอ แก้วมังกร เป็นต้น พ่อผายได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำขึ้นมาใช้ในการรดพืชผัก เป็นการประหยัดพลังงาน โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แทนการใช้พลังงานไฟฟ้า ทำให้พ่อผายมีรายได้เฉลี่ย 700,000 บาทต่อปี ฐานไผ่เลี้ยงตน ไผ่ตันเป็นไม้แข็ง ใช้ในการทำตะเกียบและบันได นอกจากนี้ยังสามารถนำหน่อไม้มาแปรรูปเป็นหน่อไม้ดอง มาใช้ในการประกอบอาหารและจำหน่าย และต้นไผ่ที่แก่แล้ว สามารถนำมาปักชำขยายพันธุ์ได้อีกด้วย พ่อผายได้นำเศษไม้ที่เหลือจากการใช้ประโยชน์แล้ว นำมาเผาถ่านขาย เป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งด้วย ฐานคนเล่นที่ ฐานคนเล่นที่จะมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ แล้วนำมูลของสัตว์ทั้งหลายมาใช้ทำเป็นปุ๋ย เพื่อใช้ในการทำนาและเกษตรกรรม เป็นการลดค่าใช้จ่ายและยังได้ผลผลิตดี ไม่ต้องพึ่งสารเคมี และพ่อผายยังได้ทำเครื่องดักจับแมลงที่มาทำลายพืชผักผลไม้อีกด้วย
ตามตัวเมีย ตายหมดเต็มหมดอันนี้แหละ
แล้วไอ้กิน
ไม่กิน
ตายจาก
เออ มันก็ต่างกัน ตัวนี้มันเข้ามาเข้าทางนี้
นอกจากนี้แล้ว พ่อผายได้จัดทำศูนย์การเรียนรู้ชุมชน กลุ่มอีโต้น้อย เพื่อให้ความรู้แก่ชาวบ้าน และบุคคลอื่นๆที่สนใจ ในการทำเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อให้ชาวบ้านมีอยู่มีกินอย่างพอเพียง โดยพึ่งตนเองเป็นหลัก ทำให้พ่อผายได้รับยกย่องให้เป็นปราชญ์ของแผ่นดิน และได้รับรางวัลต่างๆอีกมากมาย
อย่า เป็นชาวไร่ชาวนา อย่าให้อดให้อยาก
ค่ะ
พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านมา25 ปีข้อจน
อืม
เพราะทำตามรัฐบาล
แต่พอทำอันนี้ก็มันอยู่ดีขึ้นเหรอ
พอทำอันนี้ก็ นั่งกินเดินกินก็ได้
อืม
อันนั้นไม่ได้ซื้อกิน
อืม
อันนี้ไม่ได้ซื้อกิน
ประหยัดค่าใช้จ่าย
ไม่ต้องไปหาเงินเงินมาหา
อืม
ไม่ต้องไปหานายนายมาหา เกือบทุกวัน นั่นแหละ คือทำเหมือนกับในหลวงว่าทำอยู่ทำกิน อย่าหาอยู่อย่าหากิน ถ้าหาอยู่หากินไปต่างแดน ไปซาอุไปซาอัง <laughs> ถ้าทำอย่างนี้ก็ไม่อดไม่อยาก
ได้กินตลอด
ได้กินได้กินได้กินตลอด แต่ขยันอย่าขี้เกียจ
ค่ะอ๋อค่ะ
ขี้เกียจไม่ดีเหมือนกับขี้ควาย ขี้ควายใส่ผักงามหมด ขี้เกียจจะตายหมด
อ๋อ ขี้ควายผีขี้ขามีดี
ANX, el orfanato. El orfanato.
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro. No te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu pena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en fiera. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro.
Balança que é uma loucura, morena, vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Quero ver mexer com duro. Balança que é uma loucura, morena, vem a meu lado, ninguém vai ficar parado.